การตรวจซ่อมการ์ดจอในระบบไฟสูงเนี่ยจะเป็นอะไรที่ง่ายมากครับ ใครๆก็ทำได้เลย ไม่ยากนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่าระบบไฟสูงเช็คตรงไหน คอย คั่นกลางด้วย MOSFET แล้วก็ C ไฟสูงจำได้ใช่ไหมครับ คอยคั่นกลาง MOSFET และ C ไฟสูง ตัวเช็ค C ไฟสูง จิ้มตรงนี้ได้เลยนะครับ วัดเป็นค่าไดโอด สีดำจับกาวก็ได้นะครับ สีแดงจับตรงนี้ ค่าไดโอดอยู่ประมาณ2โวลต์ขึ้นไป1ถึง2โวลต์ขึ้นไปนี่โอเคแล้วครับ ระบบไฟสูงเราไม่ช็อตอยู่แล้วนะครับ ไฟต่ำเช็คที่คอยครับจำไว้นะครับ ไฟต่ำเช็คที่คอย ไฟสูงเช็คที่ C ไฟสูงเท่านั้นเองนะครับ คอยแต่ละจุดถ้ามันมีค่าไดโอดที่ 0.000 โวลต์แปลว่าช็อตลงกาวใช่ไหม ไม่ใช่ครับสำหรับ การ์ดจอนะครับ ค่าไดโอดมันจะต่ำอยู่แล้ว ต้องเปลี่ยนเป็นวัดย่านโอห์มครับ ถ้าวัดย่านโอห์มแล้ว 0.28 โอห์มแบบนี้ช็อตใช่ไหม ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าขณะนี้ช็อตหรือเปล่านะครับ เราจะต้อง adjust เข็มครับ เอาเข็มบวกและลบมาชนกัน ดูซิว่าค่าความต้านทานอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สมมติค่าความต้านทานอยู่ที่ 0.10 โอห์มถูกไหมครับ แต่ว่าเวลาเราวัดที่คอยแล้ว 0.20 เนี่ยมันครึ่งหนึ่งละ มันเกินครึ่งไปแล้ว ถือว่าโอเคครับ ถือว่าโอเคนะครับ จากนั้นเราก็จะวัดทุกอย่างเป็นย่านโอห์มก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลาวัดเป็นย่านโอห์มมันจะสแกนช้านะครับทำให้เราช้า แต่ว่าก็วัดได้นะครับ อย่างเช่นผมวัดคอยตัวนี้ได้ 0.5 กิโลโอห์มอย่างเงี้ย ถือว่าผ่านนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เราเช็คคร่าวๆนะครับ ไฟสูงไม่ช็อต ไฟต่ำไม่ช็อต อ่ะ ทีนี้มาวัดคอยอีกจุดนะครับ เช็คไฟต่ำให้เรียบร้อยทุกจุดก่อน คอยจุดนี้มีค่าโอห์มอยู่ที่เท่าไหร่ ค่าโอห์มนะ วัดเป็นโอห์ม ผมไม่ได้วัดเป็นไดโอดนะ วัดเป็นโอห์มก็ได้นะครับ 0.18 โอห์มเนี่ย มันผิดปกติไหม ผิดปกติครับ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้ามันช็อตมันก็อยู่ประมาณ 0.10 โอห์ม อย่างที่เราเข็มมาแตะกันเมื่อกี้นะครับ แต่ในเคสเนี่ย ค่าความต้านทานเมื่อวัดเทียบ ground เนี่ย มันอยู่ที่ 0.24 โอห์มนะ มันผิดปกติมากเลยนะครับ เพราะว่าค่าความต้านทานมันไม่ควรจะต่ำขนาดนี้หรอก ถ้าเป็นคอยตรงส่วนของไฟเลี้ยงการ์ดจอต่ำโอเค ไม่ว่าครับ แต่อันนี้เป็นคอยจุดอื่นที่ห่างจากการ์ดจอออกมา ซึ่งอาจจะเป็นไฟอย่างอื่นนะครับ เช่นอาจจะเป็นไฟ 3.3 1.8 หรือไฟเปกแบบนี้ครับ ค่าความต้านทานมันก็ไม่ควรจะต่ำขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวไปเปิดวงจรด้วย XZ นะครับ พิมพ์ตัว part บอร์ดเข้าไป เราก็มาดู layout ของบอร์ดนะครับ ว่าตำแหน่ง L หรือว่าคอยจุดเนี้ย ที่มันค่าไดโอดต่ำมากๆเนี่ยคือคอยขนาดกี่โวลต์นะครับ เพราะว่ามันคือไฟขนาด 12 โวลต์ ซึ่งมันไม่ควรมีค่าไดโอดที่ต่ำขนาดนี้นะครับ อย่างน้อยต้อง 1 โวลต์ขึ้นไปถึง 2 โวลต์ เพราะมันเป็นระบบไฟสูง มันคือ 12 โวลต์ มันจะมาต่ำเท่ากับ 0.02 หรือว่า 0.23 โอห์มแบบนี้ไม่ได้นะครับ แสดงว่ามีระบบไฟสูงเนี่ยมันช็อตละ เราจะต้องแทงไฟหรือจ่ายไฟเข้าไปที่คอยจุดนี้นะครับ ด้วยแรงดันน้อยๆก่อนประมาณสัก 1 โวลต์ ไม่เกิน 1.5 นะครับ ลองทดสอบดูก่อนว่า มีความร้อนเกิดขึ้นไหมนะครับ แล้วความร้อนเกิดขึ้นที่ตรงไหน เพราะตำแหน่งที่เราเช็คมานะครับ จาก schematic นะครับ ตำแหน่งนี้มันเป็นไฟ 12 โวลต์ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นไฟ 12 โวลต์ เราวัดค่าไดโอดเป็น 0.00000 โวลต์ แบบนี้มันผิดปกติอย่างร้ายแรงครับ ที่เราต้องทำก็คือแทงไฟเข้าไปครับ ด้วยแรงดันประมาณ 1.3 1.2 โวลต์ประมาณนี้ครับ น้อยๆ กระแสตั้ง 6 แอมป์กว่านะครับ แล้วก็ส่องดูความร้อนว่ามันเกิดขึ้นบริเวณจุดไหนนะครับ พบว่าความร้อนอยู่อีกฟากของบอร์ดนะครับ อยู่บริเวณเนี้ยแต่อยู่อีกฟากของบอร์ด เอาละเราสงสัยแล้วว่า มันมีปัญหาเรื่องระบบไฟสูงแน่ๆ เพราะว่า คอยหรือ L ตำแหน่งเนี้ยมันเป็นไฟ 12 โวลต์ ซึ่งมันเป็นไฟสูง แต่เมื่อกี้ผมวัดเนี่ยระบบไฟสูงมันไม่ได้ช็อต ถูกไหมมันเป็น OL หรือว่าประมาณ 2 โวลต์ขึ้นไปเนี่ยมันโอเคแล้วนะครับ ผมพลาดตรงไหนไป เมื่อกี้ผมวัดไฟสูงแล้วมันไม่ได้ช็อตนะครับ แต่หลังจากมาดูความเชื่อมโยงของ Bitmap หรือ Board View นะครับ พบว่าจุดเนี้ย คือจุดเช็คไฟสูง 12 โวลต์อีก 1 จุดนะครับ ซึ่งผมไม่ได้วัดนะ เมื่อกี้ผมวัดด้านบน ไม่ได้วัดตรงตำแหน่งนี้เลย ในเคสเนี้ยมันแสดงให้เห็นถึงว่าระบบไฟสูงเนี่ยจ่ายมาคนละจุดนะครับ แต่ละจุดเนี่ยใช้ไฟสูงคนละที่กัน เพราะฉะนั้นเราต้องมาเช็คจุดนี้ด้วยนะครับ ถ้าตำแหน่งนี้คือ C printer ถ้านับจากล่างขึ้นบนนะ ก็คือตำแหน่ง C ตัวที่ 3 และตัวที่ 6 อ่ะ เดี๋ยวเอามิเตอร์มาวัดตรงตำแหน่งนี้ด้วยนะครับว่า ค่าไดโอดอยู่ที่เท่าไหร่ มันช็อตหรือเปล่า เพราะว่ามันเชื่อมกับ L ตรงที่มันลง ground นะครับ อันนี้ผมเช็คนะ C ตัวที่ 3 นับตัวนี้ด้วยนะครับ 1 2 และ 3 นะครับ ถัดจากล่างขึ้นบนนะครับ 1 2 3 ตัวที่ 3 เนี่ยมันช็อตหรือเปล่านะครับ กับตัวที่ 6 เพราะมันเชื่อมถึงกันนะครับ มันเป็นระบบไฟสูงที่จ่ายมาจากตำแหน่งคอยชุดนั้น ทีนี้เราต้องวัดก่อนว่า ถ้าคอยชุดนั้นลง ground นะตรงนี้มันก็ต้องลง ground เหมือนกัน ซึ่งเมื่อกี้ผมไม่ได้วัดนะครับ ตำแหน่งของ C 2 จุดเนี่ยมันเชื่อมกัน ซึ่งมันไม่ได้ช็อต แต่ตัวที่3เนี่ยจากล่างขึ้นบนเนี่ยกับตัวที่ 6 ผมยังไม่ได้เช็คนะครับ ผมเช็คตัวอื่นมันไม่ได้ช็อตนะ แต่ว่าผมจะเช็คตัวที่ 3 กับตัวที่ 6 ล่างขึ้นบนนะครับให้ดูว่า ตอนนี้ค่าไดโอดของระบบไฟสูงเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ 1 2 ตัวที่ 3 ค่าไดโอด 0.0000 โวลต์ ช็อตเต็ม max ครับ ระบบไฟสูงช็อตแต่ว่าไม่ช็อตทุกที่นะ เนื่องจากว่ามันใช้ไฟ 12 โวลต์จากหลายแหล่งนะครับ มาจ่ายให้ ซึ่งตำแหน่งจาก board view เนี่ยตำแหน่งตัวที่ 3 กับตัวที่ 6 จากล่างขึ้นบนนะครับช็อตครับเต็ม max เลยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องทำเนี่ยก็คือแทงไฟละ หรือจ่ายไฟเข้าระบบไฟสูงแล้ว แต่ถ้าเผื่อว่า MOSFET High Drive มันช็อตล่ะ มันก็จะพาไฟทั้งหมดที่เราแทงนะครับ เข้ามาที่คอย จุดนี้ แล้วคอยจุดนี้ก็ ไม่ได้เชื่อมกันตรงฝั่งเข้านะ แต่ฝั่งออกมาเชื่อมกันเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นคอยเนี่ยมันเชื่อมกันแบ่งเป็น2กลุ่มอีก เพราะงั้นเราต้องดูฝั่งออกเป็นหลักนะครับ ถึงฝั่งเข้าเขาไม่ได้เชื่อมกันแต่ฝั่งออกมาเชื่อมกันนะเราก็ต้องไล่ฝั่งออกนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราแทงไฟเข้าตำแหน่งของ C ไฟสูงตรงนี้ ไฟทั้งหมดจะมาเข้า2กลุ่มนี้นะครับ2กลุ่มนี้ ด้านเข้ามันไม่เชื่อมถึงกัน แต่ด้านออกมันเชื่อมถึงกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราแทงไฟไฟก็จะวิ่งผ่านขดลวดแล้วมาด้านออกนี่ แล้วก็ไปหาชิปสิครับ ทำให้ชิปพังครับ ถ้าเราแทงไฟเข้าไปในระบบ เพราะฉะนั้นเราจะต้องการ safe load ครับ หรือว่า ทำให้โหลดปลอดภัยโดยการ jump coil ลง ground jump จุดไหนครับ ก็จ้ำตำแหน่งที่มันพ่วงกันนี่แหละครับ ที่มันรวมกันนี่แหละครับ บัดกรีลง ground แต่เป็น 2 กลุ่ม นึกออกเนาะตัวที่ 3 กับตัวที่ 6 นะครับ ถ้าเรามาคลิกที่ตำแหน่งคอย ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นสังเกตนะครับ ว่าคอยจุดนี้รวมกันกับคอยจุดนี้รวมกัน มี 2 กลุ่มนะครับ แบ่งเป็น 2 กลุ่ม เพราะฉะนั้น เราจะต้องบัดกรี 2 กลุ่มเนี้ย ลง ground คือบัดกรีตัวไหนก็ได้ครับ คอยตัวไหนก็ได้ บัดกรีลง ground ไปเลย เพื่อที่เราแทงไฟเข้า C ไฟสูงเนี่ย ไฟทั้งหมดจะผ่านมาที่คอยแล้วก็ลง ground เลย เพราะเราบัดกรีลง ground ไว้ไม่ไปที่โหลดนะครับ เพราะฉะนั้น ไฟจะไม่ไหลไปที่โหลดทำให้โหลดปลอดภัยครับ ผมเรียกมันว่าการ safe load นั่นเอง ผมจะบัดกรีคอยตำแหน่งนี้ลง ground ไว้นะครับ ในจุดที่ตำแหน่งใกล้ๆนะครับ หรือ มี C อยู่ แล้วก็เขียนว่าเป็นขั้วลบของ C แบบนี้ครับ เราก็บัดกรีลงตรงนั้นเพราะคือมันคือ ground อยู่แล้วนะครับ คือ safe load จุดนี้แล้วปลอดภัยไหมไม่ปลอดภัยครับ เพราะมันมี 2 กลุ่มจำได้ใช่ไหมครับ ที่ผมคลิก bitmap หรือ board view ให้ดูนะมันมี 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มล่าง 3 ตัว แต่ความจริงแล้วมันมีคอย 2 ตัวนะ กับกลุ่มบนอีกนะครับ กลุ่มบนก็มีตั้งหลายตัวถูกไหมเพราะฉะนั้น ถ้า safe load ของคอยกลุ่มด้านล่าง ก็ต้องไป safe load ของคอยกลุ่มด้านบนนะครับ ด้านบนผม safe load ตรงนี้นะครับ เอาคัตเตอร์ขุดๆเพื่อที่จะบัดกรีคอยลง ground ตำแหน่งนี้ เพราะว่ามันเขียนว่าขั้วลบพอดี ของ C แบบ solid state นะครับ เป็นขั้วลบ เพราะฉะนั้นบัดกรีคอยลงขั้วลบ แล้วก็ด้านเนี้ยบัดกรีคอยลง ground สองกลุ่มนี้ 2 จุดนี้ผม safe load เอาไว้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นแทงไฟยังไง ชิปไม่พังครับ ไม่พังแน่นอน เพราะว่าไฟผ่านขดลวด 2 กลุ่มนี้แล้วก็ไปลง ground นะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ผมจะกลับไปแทงไฟหรือจ่ายไฟนะครับ เข้า C ไฟสูงได้เลย C ไฟสูงตำแหน่งนี้นะครับ ด้านบวก ซึ่งถ้านับจากล่างขึ้นบนนะ ตัวที่ 6 นี้นะครับ ตัวไหนก็ได้ 2 ตัวนี้นะครับ แทงไฟหรือจ่ายไฟเข้าไปเลยครับ อ่ะ ผมแทงเข้าด้านนี้ มันเป็นด้านบวกของ C filter อยู่แล้วนะครับ C แบบ solid state เนี่ยมันเขียนด้านบวกเอาไว้ ก็แทงเข้าด้านนั้นครับ ผมแทงแค่ 1.8 โวลต์กระแส 8 แอมป์กว่านี่ผิดปกติแล้วนะครับ แล้วก็ใช้อินฟราเรดส่องหรือจับดูครับว่าความร้อนมันมาจากไหน แน่นอนครับ ความร้อนไม่น่าจะมาจาก C filter ไฟสูงหรอก น่าจะมาจาก MOSFET High Drive นะครับ เพราะว่าเรา safe load ลง ground เนี่ยไฟมันจะวิ่งผ่านขา drain มาหาขา source ของ MOSFET นั้นแล้วก็ลง ground โดยสมบูรณ์ทำให้ MOSFET นั้นร้อนขึ้นมา หรืออุ่นขึ้นมานะครับ เราจะรู้ทันทีว่า MOSFET ตัวนั้นมันเสียหรือมันช็อต แต่บังเอิญว่า MOSFET ตัวนั้นน่ะ มันอัดอยู่ในแพ็กเกจ PWM นึกไหมครับ PWM ด้วย MOSFET ด้วยรวมกัน อันนี้หาซื้อค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราสามารถสั่งซื้อได้ไม่เป็นไร เราเห็นแล้วว่ามีความร้อนเกิดขึ้นบริเวณนี้ทำไงครับ ยกชิปตัวนี้ออก ยกออกมาเลย แล้วทำไงครับ มา recheck ครับ มาเช็คตรงตำแหน่ง จุดวัดไฟสูงของเรานะครับ ที่ว่ามันช็อตอยู่ หรือค่าไดโอดเป็นศูนย์อยู่มาวัดตรงนี้ว่าค่าไดโอดมันหายหรือยังนะครับ อันนี้คือ PWM ที่เรายกออกมานะ ยกออกมาแล้ว แล้วก็ไป recheck นะครับ เรายกไม่ผิดตัวหรอกครับ เพราะว่าเราแทงไฟเข้าไปตัวยังไงตัวนี้ก็ร้อน เพราะว่ามันผ่านตัวนี้ไปลง ground โดยสมบูรณ์ เพราะเรา safe load ไว้จำได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันปลอดภัยอยู่แล้ว ทีนี้เรามาวัดไฟสูงเห็นไหมครับ ค่าไดโอดที่ไหร่ 0.94 โวลต์ หรือ 1 โวลต์ขึ้นไปถูกไหม ค่าไดโอดนี่ปกติมากๆนะครับ จากที่คิดว่าช็อตอยู่ อ่ะ เป็นไง ไม่ช็อตไปแล้วครับ โอเคแล้วครับ เพราะฉะนั้น อาจจะมี C ที่มันบวมอยู่เวลาตอนเป่าชิปตอนอะไรเงี้ยครับ C บวมหรือว่ามันคลอนอยู่หรือว่าสภาพไม่สมบูรณ์ เปลี่ยน C ทิ้งยกแถบเลยนะครับ ส่วนC ไฟต่ำเนี่ย เราก็มาเช็คที่คอยได้เลยครับว่าคอยไม่ลง ground ก็โอเคแล้วครับ อย่าลืมว่าที่เรา safe load ไว้เอาออกให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่เอาออกไฟจุดนั้นไม่จ่ายเลยนะครับ เพราะว่าตำแหน่งคอยมันลง ground อยู่นะครับ แต่ที่จำเป็นต้องบัดกรีคอยลง ground เนี่ย เพราะเราต้องการ safe load นะครับ ให้ load เนี่ยไม่พัง เพราะไฟเนี่ยที่แทงผ่านไฟสูงมาผ่าน MOSFET high drive มันจะไปหา load ถูกไหม แต่มันไปไม่ได้เพราะมันลง ground ซะก่อน เพราะเรา safe load เอาไว้ไง เพราะฉะนั้นชิปก็เลยไม่พังแบบนี้นะครับ เอาละ ทีนี้เราก็มา recheck ตำแหน่งของคอยหรือ L ว่า มันลง ground อยู่หรือเปล่านะครับ ว่าแล้วค่าโอห์มอยู่ที่ 0.27 โอห์มเนี่ยถือว่าไม่ลง ground หรอกครับ เพราะว่าเราเอาเข็มมาแตะกันเนี่ย มันได้ 0.10 โอห์มแบบเนี้ย แต่ว่าไปวัด ค่าโอห์มของคอยเทียบ ground 0.20 โอห์มนี่ถือว่าปกติครับ เพราะว่าเกินมาเกินครึ่งแล้วนะครับ ครึ่งหนึ่งแล้วแบบเนี้ย โอเค ที่เหลือก็เป็นการทดสอบอย่างเดียวนะครับ ว่าที่วางไปซ่อมไป มันทำงานได้หรือยังนะครับ
อันนี้ผมเอาตัว การ์ดจอนะครับ ประกอบแล้วก็เอามา test กับเครื่องเลยนะครับ ว่ามีภาพหรือเปล่าก่อน เดี๋ยวพอมีภาพเสร็จเนี่ยผมก็จะ เอาไป burn test อีกทีนะครับ ว่าผ่านหรือเปล่าแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยน PWM ไปด้วย แล้วก็จะได้รู้ว่า มัน burn test ผ่านไหมไฟจุดที่ ซ่อมไปเนี่ยมันปล่อยไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไป test ก่อน ถ้ามัน burn test ผ่านแสดงว่า loop นั้นคือคอยชุดนั้นมีไฟจ่ายหรือทำงานตามปกตินะครับ อันนี้ อ่ะผม test ก่อนแล้วกัน กด power on นะครับ โอเค พัดลมหมุน ภาพไม่มา รอ tester ดังนะครับ แป๊บหนึ่งมาลุ้นว่า ภาพจะมาไหมหลังจากซ่อมระบบไฟสูง ของการ์ดจอตัวนี้ไปแล้วนะครับ tester ดังแล้วรอภาพ อ้าวมานะครับ ภาพมาเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะไป burn test อีกทีนะครับ ถ้าชัวร์แล้วค่อยส่งงานให้ลูกค้านะครับ อันนี้ผมก็จะ burn test ด้วย MOS test ไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไป test กับ 3D Mark หรือไม่ก็ FurMark อีกทีนะครับ